เฮ้ย ไอ้ใครกินนมเนี่ย อ๋อแอร์ใช่ค่ะอ๋อแอร์
อัปเดตความน่ารักของเจเจอัยวากับหมวยเล็กอัญญานะคะ ทุกคนค่ะเป็นคลิปของวันนี้จากป้าปุ๊กค่ะทุกคน วันนี้นะคะสองสาวนอนกินนมค่ะ แต่ว่าไม่เหงานะ เพราะว่าพี่สายน้ำว่างมาเล่นกับสองสาวด้วยนะทุกคนค่ะน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปน่ารักน่ารักจากป้าปุ๊กกันนะคะ
เฮ้ย ไอ้ใครกินนมเนี่ย อ๋อแอร์ใช่ค่ะอ๋อแอร์ เล็กๆโอ้โห
โอ้โหเห็น
เล็กขนาดนี้ยังเห็นเนี่ยเราเลยเนี่ย
กิน กินต่อ
อ๋อแอร์เนาะไปยัง ไปยังคะ ไปแล้วเนาะไปแล้วบอกสิ พูดสิไปแล้ว เอาไอวาหาย
เอ๋จะเอ๋
ไอวา <laughs> ไอวา <laughs> อ๋อแอร์อ๋อแอร์เหรอลูก
ดูดูดู โพสท่านั่นพอย
ไหนอ๋อแอร์อยู่ไหนคะ
พอจะเป็นเด็กได้ไหม
อืม
คนนึงก็เฮ้ยเขาไปบายด้วย
อัญญา อัญญา
อัญญา เฮ้ย เราก็เหม่อเกิน เฮ้ย บินเกินอะเราอะ จะหมดแล้วว่าดูดเร็วมากเลย ปิดทำไม ขอผ้าห่มหน่อยหนาวขอได้ไหมครับ ขอได้ไหมคะ ขอนะ โอ้ยหนาวอ่ะขอหน่อยเซ่ ขอแบ่งปันบ้างแบ่งปันกันบ้าง โอเคขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ เอ้ย เอ้ย <laughs> ขอบคุณนะโอเคนะ โอเคนะ ไม่โอเคด้วยอ่ะไม่เอาละนอน เจ๊มา